โอ้ยพี่น้องใจ ปาดพี่น้องเอ้ย เต็มกระตาย่อเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้อีพีนี่มันขนาดเลย เหมือนก็ดอกบัวเลยเนาะ ปาดเลยคน โอ้ยเพื่อนๆสุดๆมันเลยเฮ้ย ดันดินขึ้นมาดินแบบระเบิดดินขึ้นมาเลยนะไอ้นี่อยู่ในป่าเนี่ยดูดิ สวัสดีครับผมวันนี้ก็ขึ้นมาเนาะจากที่ไปลงไปเก็บเห็ดละโงกข้างล่างพูนตัวผมเพิ่นก็เอานี่ขึ้นมาบนไหลกาแฟนะครับผม วันนี้พาไปเก็บเห็ดที่เก่านะครับเนาะ <laughs> พาเก็บเห็ดนะครับผมอยากเก็บเห็ดแต่ผมก็พ่อเห็ดข้างๆหมอจอรถพี่น้อง นี่ครับหมอจอรถอยู่นี่เด้อ นี่เห็ดมันขึ้นอยู่นี่พี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเห็ดยังมา ไป เนี่ยพี่น้อง เห็ดเพิงเห็ดเพิง เห็ดเพิงมีหลายแบบพี่น้องมันมีทั้ง แบบง่ายๆแบบน้อยๆมีหมดเลยพี่น้องนี่ เห็ดเพิงพี่น้องมันเท่าหรือเปล่านี่พี่น้อง นี่ โอ้ยพี่น้อง ดูดิพี่น้องมันเน่านะ มันเน่าครับอันนี้ก็เน่า เดี๋ยวเบิ่งอันนี้เนาะ วัวนี่อ่อนดิพี่น้อง โอ้สีงามขนาดผม นี่ โอ้มาแล้วพี่น้อง สีดอกครับพี่น้องอันนี้เน่าอันนี้แก่แล้วบ่ต้องเอาแล้วครับผม เพราะมันเปื่อยแล้วครับผมนี่โอเคครับผม แกะรถแล้วก็มาเลยครับผม โอ้สีมันงามขนาดเพื่อพี่น้อง โอ้สีมัน นี่ โอ้ยสะอ่อนคักพี่น้องเอ้ย พี่น้อง อันนี้มันเถาอะพี่น้องว่ามันเถาพี่น้อง มันเถาแล้วครับผม เอาดอกนี้ดีกว่า โอ้ยพี่น้องงามขนาดเลย อุ้ย สีมันอะ ผัดใบกะเพราบ่พี่น้องคือสิแซ่บ พี่น้องเห็ดเพิงพี่น้อง เห็ดเพิง โอ้ยขามันพี่น้อง พี่น้อง เห็ดละโงกครับผมโอ้ยงามขนาดครับ จวดๆทำไมนี่ งามงาม พี่น้องจะเห็ดเพิง เห็ดเพิงเขา วีมานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พาพี่น้อง โอ้ย งามขนาดครับผม เฮ้ย ครับพี่น้อง เจอของใหญ่เลยครับผม โอ้ยพี่น้องพูดแน่ โอ้โหพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงคล้ามกับว่าสันโอ้ยใหญ่ขนาดพี่เนี่ย แต่มันเท่าจังน้อยพี่คม โอ้ย พี่น้อง งานนี้เจอของใหญ่แล้ว เจอกอแดงแล้วครับผม ตัดตังสีเลยครับผม โอ้ยมานครับวันนี้ แต่มันแก่จังน้อยครับพี่น้อง งามขนาดพี่น้อง พี่น้อง มันแก่อยู่ดิมันเถ่า <laughs> ใหญ่ขนาดเลยดู โอ้ยเนาะไปอยู่ไสมาเนาะ พี่น้อง มันเถ่าป่ะครับ เห็ดมันปูพอได้อยู่พี่น้อง เถ่าก็เอาแล้วพี่น้องเอ้ย พอท่านเถ่าเดี๋ยวมั้งพี่น้องนี่ โอ้พี่น้อง นี่มันฝนตกใส่พี่น้องแต่มันบ่ทันเถ่าหรอวะ มันล่มพี่น้องฝนตกใส่อ่ะ โอ้มาอีกแล้วครับผม โอ้เสียดายของพี่น้อง ฝนตกใส่ครับผม FC มาตัดทันทีเลย พอได้อยู่ครับ โอ้พี่น้องเอ้ยบ่ทันแก่ดอก มันใส่ได้อยู่พี่น้องกินได้อยู่ นี่นี่ นี่นะแซ่บ โอ้ยสะอ่อนคักเลย อันนี้มันแก่บ่พี่น้อง เอาซ้ำนี่อันนี้มันใส่ได้อยู่ครับ โอ้ยพี่น้อง โอ้ยมัน เปื่อยไปพี่น้องนี่มันเถ่าว่ะพี่น้อง ฝนตกใส่โอ้ยเนาะ เอาละเอาละเอาละ ดอกนี้คักขนาดแล้วครับผม นี่พี่น้องวูใหญ่ขนาดเลยบอสพี่น้อง บตาอีพีกันก่อนเลย โอ้ยสุดยอดสุดยอด เต็มกระตาคือเขาแล้วว่า แกพี่น้อง โอ้พี่ ฝนตกใส่พี่น้องเปื่อยหมดเลย แต่บ่ทันแก้ปานใดแล้วครับผม แก่เนาะอันนี้บ่ทันแก่ครับ ป้าดเสียดายด้วยพี่น้องเอ้ย ดอกนี้ใหญ่ขนาดผมมันเปื่อยพี่น้องอู้เสียดายครับ อู้ตัดอับ อู้พี่น้องใหญ่บึกใหญ่แล้วพี่นะ โอ้ย ใส่ได้อยู่พี่น้อง เฮ้ย โอ้พี่น้อง โอ้พี่น้อง พี่ ใหญ่ขนาดใหญ่ขนาด โอ้ดอกนี้พี่น้อง ปาดพี่น้องเอ้ย โอ้ยไปแกะไป พี่น้องพี่น้องพี่น้อง สอนครับสอนครับ อันนี้มันแก่ป่ะครับพี่น้อง เอาแค่นี้นี่มันแก่มั้ง บอกเอาได้ครับแค่นี้ เอาแค่นี้ก็พอ นี่ครับผมมาเจอแล้ว ครับ ปาดพี่น้อง ไปเก็บพี่น้อง หวีพี่น้อง ใส่ได้อยู่พี่น้องอาจจะแก่จังน้อยอยู่ แต่บ่เป็นหยังดอกเฮ้ยงามคือเก่าพี่น้อง อันนี้แก่ผมบ่เอาด้วยนะ แก่ โอ้พี่น้องใหญ่ใหญ่ใหญ่ ปาด ว่ามันแก่ป่ะพี่น้อง พอได้อยู่พี่น้อง มันแก่ว่าเนี่ยพี่น้อง โอ้พี่น้อง เจออันแก่พี่น้องเสียดายของ พี่น้อง ขัดอยู่เด้อ โอ้แก่พี่น้อง อันนี้ก็แก่โอ้เสียดาย โอ้มันแก่ป่ะพี่น้องเนี่ย เห็ดละโงกบานพี่น้อง อู้ เปิดพี่น้องตัวบางใหญ่เลยพูดนะแต่ว่าแก่มัน โอ้เสียดายของพี่น้อง มันเละแล้วเนี่ยมันฝนตกใส่โอ้พี่น้องเอ้ย กินบ่ได้หรอวะนี่วันนี้ได้จัง ขออภัยหลายๆครับผม โอ้เปื่อยพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม พี่น้อง ยังแข็งพี่น้องแข็งขนาดเลยอันนี้ใส่ได้อยู่อันนี้พี่น้อง ใส่ได้อยู่อันนี้ อุ้ยเป็นใส่ได้อยู่พี่น้อง มันเน่าพี่น้องอันนี้ก็เน่าครับดอกแง่เสียดายนี่ดอกแง่มันเน่าครับผม พี่น้องมาเจออีกแล้ว อ่อนๆแล้วพี่น้องโอ้ผุปะ พี่น้อง โอ้มันผุอ่ะพี่น้องโอ้ มันแข็งพี่น้องอันนี้มันผุซื่อๆแต่ตัวนี้แต่ตัวนี้มันแข็ง เอาแค่นี้พี่น้อง โอ้งามขนาดครับผม เอาแค่นี้พอ โอ้สีงามขนาดเลย พี่น้องพอยแล้วครับผมมันใส่ได้ป่ะนี่ พี่น้องอันนี้ใส่ได้อยู่ครับ อันนี้แข็งอยู่ใส่ได้ครับผม อันนี้ก็ ฝนตกใส่พี่น้องเปื่อยหมด ใส่ได้อยู่ครับผม อันนี้ก็ไว้หั่นแล้วมันเปื่อยเอาแค่นี้ โอ้พี่น้องเต็มกระตาเลยเด้อไก่เลยละไก่เลยละ พี่น้อง เจออีกแล้วนี่ เห็นบอกว่ามันเปื่อยแล้วพี่น้อง มันเน่าแล้วนี่ อันนี้มันเน่าครับผม โอ้ยพี่น้อง มันเกือบเปื่อยพี่น้อง พอได้อยู่ พอได้อยู่ครับ อันนี้ เอาพอได้กินได้ <laughs> พี่น้องเสียดายมันนะ อันนี้ไว้นี่ครับผม มันมีเหลือหลายอยู่ เสียดายของพี่น้อง โอ้ยพี่น้องดูดิ โอ้ยเสียดายของมันแก่พี่น้อง แต่มันก็ใช้ได้อยู่ มันเกือบเน่าอะพี่น้อง โอ้ยเสียดายของเนาะ ข้าแต่ไปเก็บเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย บ้าเห็ดละโงกหลาย อย่าแต่เห็ดละโงกแดงๆเนี่ย ไปได้เห็ดละโงกสมจ้อย <laughs> เห็ดมันปูอยู่บ้านเฒ่าหมด โอ้ยเสียดายของพี่น้อง ต้องอภัยหลายๆเด้อ โอเคผม ได้ครั้ง ป๊าดพี่น้อง เบิ่งดิ มันเฒ่าหมด โอ้ เสียดายของพี่น้องนะ หลายขนาดแต่เฒ่าหมดดูดิ แต่พอได้อันนี้พี่น้อง โอ้ เสียดายอันใหญ่โพดดูมันหล่มเนี่ย ป๊าดพี่น้อง คักขนาดเลย พูดหน่อย อื้อหือ โอ้ยพี่น้อง แข็งขนาดเลย หนักขนาดเลย โอ้โหพี่น้อง เปื่อยบ่พี่น้องนี่ ใส่ได้อยู่บ่ เฮ้ย โอ้แม่ ป๊าดพี่น้อง มันพออีกแล้ว อันนี้บ่ค่อยแก่ปานใดครับผม อื้อหือ นี่ครับผม โอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นี่ครับ นี่แกมาพี่น้อง พี่น้องเจอแล้วครับผมนี่ ผมยังอ่อนอยู่ครับผม พี่น้องงามขนาดเลย ซ้ายก็มีครับผมซ้ายพี่ผมใหญ่เลย พี่น้อง โอ้ยขนาดพี่น้องงามขนาดเลย พี่น้อง สุดยอดเลยนี่งามขนาดเลย นี่ก็ลมพี่น้องโอ้มันแก่พี่น้อง โอ้มันใส่ได้อยู่พี่น้อง ใส่ได้บ่น้องนี่พี่น้องกินได้อยู่บ่นี่มันผุแล้วพี่น้องนี่ เอาเด้อพี่น้องท่านี้ขออภัยหลายๆครับผม โอ้มีอัน โอ้ยพี่น้องใจขนาดเลยพี่ โอ้ สองดอกสามดอกพอแห้งแล้วพี่น้องใหญ่ขนาดเลย พี่น้อง พอได้ยุพี่น้อง โอ้ มาพอแล้วครับผมใหญ่ขนาดเลย โอ้พี่น้องบุญเนี่ย ใหญ่ขนาดเลยดูจ้ะพี่น้องโอ้ พี่ แต่มันเน่าวางนี่เพียงนิดนึงพี่น้อง เปื่อยป่ะครับผม ว่าเปื่อยไปพี่น้องโอ้แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ นี่ครับผม โอ้เสียดายของเนาะ โอ้ย ตัดหลายๆเลย พี่น้องเอ้ยขนาดละมือนี่เจอแต่เห็ด มันปูโอ้ยพี่น้องโอ้ยมันปู เสียดายพี่น้อง มันใส่ได้บ่นะโอ้มันผุแห้งพี่น้องบ่เอาเด้อ นี่ครับผมเจอแล้วครับผม นี่ครับคุณนี่พี่น้อง คุณครับผม ป๊าบมันนี่มาเลยมันปูพี่น้องเน่าหมดเลย ก็พอได้อยู่ครับผม โอ้ยพุ่นเนี่ยพี่น้อง พอได้พี่น้อง เสียดายของเด้ บู พี่น้อง อ้าตัวพี่น้องเอ้ย นี่มันเถ่าพี่น้อง นี่ก็เถ่าโอเคครับผม โอ้โหพี่น้อง งามขนาดเลย ป้าพี่น้อง เต็มกระตาย่อเลยพี่น้องเฮ้ยวันนี้อีพี่เนี่ยมันขนาดเลย ป้าพี่น้อง พูดนี่ ครับผม มันคือเก่าครับผมอีพี่เนี่ย อีแบบนี้โอ้หนักขนาดปีเห็นอันนี้หนักหนักแห้งเด้อเห็ดละโงกสู้นี่ไปได้เลยหนักหนักยังขนาดเลยนี่5 กิโล6 กิโลบ่ตัวหนักขนาดครับ โอเคครับผมมันนี่มันขนาดครับผม ป้าโต เอาไปผัดน้ำมันบ่ผัดกะเพราดีบ่ โอเคครับผม ครับผมมันนี่ก็ได้ ครับเห็ดมันปูใหญ่นะครับเห็ด เหลืองขมิ้นงามขนาดครับผมเสียดายมันแก่นิดนึงครับเนาะ ข้าแตะโมจะไปเก็บเห็ดละโงกแดงตามหาละโงกแดงได้เห็ดละโงกหรือละโงกส้มที่ไปเก็บนั่นแหละนี่ กลับมาบ้านบนดอยตัวนี้ ขึ้นเติมเลยอันนี้บ้านบนดอยแล้วครับคลิปตัวเนี้ย ขึ้นจาก ไปเก็บเห็ดละโงกจากนี้ไป30 กิโลนะลงไปในตัวอำเภอผมตอนนี้ขึ้นมาอยู่ในบนบ้านแล้วครับ เอามาอยู่ไร่กาแฟครับอันนี้ขึ้นโอ้ สุดยอดทุกคน มันขนาดครับผมนี่ โอเคครับผม แต่ว่านักขนาดครับเห็ดอันเนี้ยโอเคครับ อย่างไรก็ขอบคุณอะไรนะครับเด้อขอบคุณอะไรครับที่เข้ามาชมและ แล้วก็ FC ใหม่และ FC เก่าเนาะครับที่กด Subscribe ให้กดติดตามให้ครับผมขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาชมและให้กำลังใจเนาะครับเนาะฝากติดตาม EP ต่อไปครับผมผมจะไปหาเก็บเห็ดเบิ้งตัวนี้ก็สลับกันแน่เห็ดไห้แน่ให้กาแฟแน่แล้วก็ไปเก็บเห็ดแน่เนาะยำบ่ว่างดอกก็แต่ว่า แบ่งเวลาไปเนาะโอเคครับอย่างไรก็ฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับผม